ต้มน้ำให้เดือด ปริมาณน้ำ สี่สิบ ลิตร ใส่หัวไชเท้าลงไป ประมาณสามหัว ใส่มะระที่เราต้องการตุ๋นลงไปประมาณ สามลูก ใส่โครงไก่ลงไปสามตัว ใส่ใบเตย ใช้ตอกมัด ประมาณหนึ่งมัด หนึ่งต้น ใส่มะกรูดลงไปสองลูกผ่า อย่าให้มันขาดออกจากกัน ใส่ข่าแก่ลงไปครับจะได้หอมหอม หนึ่งหัว ปิดฝาหม้อทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที ให้มะระสุก ให้ไก่สุก หลังจาก สิบห้า นาทีแล้วเปิดฝาหม้อใส่น้ำตาลปี๊บ ลงไปนะครับ เป็นน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลปึก น้ำตาล อ้อยก็ได้ น้ำตาลตาลโตนดก็ได้ ใส่น้ำตาลอ้อยธรรมชาติ ห้าร้อย กรัมลงไปหาซื้อได้ตามเซเว่นครับ ใส่ผงชูรส สองร้อยห้าสิบ กรัมลงไป ใส่เกลือไอโอดีน สองร้อย กรัมลงไป ใส่รสดีไก่ หนึ่งร้อยหกสิบห้ากรัมลงไป ใส่คนอร์รสไก่ขนาด สองก้อนลงไป ใส่น้ำซอสปรุงรสฝาเขียว หาซื้อได้ตามเซเว่นนะครับ ลงไป สองร้อย มิลลิลิตร ใส่ซีอิ๊วขาว สามร้อย มิลลิลิตร ลงไปหาซื้อได้ตามเซเว่นเลยครับ ใส่น้ำกระเทียมดองปริมาณ สิบ ออนซ์ลงไป ใส่หัวน้ำซุปที่อร่อยมากลงไปปริมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร ตัวนี้ขาดไม่ได้นะครับ ไม่มีปรุงยังไงก็ไม่อร่อยนะครับ จะบอกไว้ก่อน ต้องใช้หัวน้ำซุปของเราเท่านั้นถึงจะอร่อยมาก ตำรากหอมแบ่งใส่ลงไป ซื้อมาประมาณสิบบาท ตำรากผักชีหอมลงไป ซื้อมาประมาณสิบบาท ตำพริกไทยดำใส่ไป ซื้อมาประมาณสิบบาท ตำพริกไทยขาวใส่ลงไป ซื้อมาประมาณสิบบาท ตำลูกผักชีหรือเมล็ดผักชีหนึ่งร้อยกรัมใส่ลงไป เพิ่มความหอมของน้ำซุป ตำกระเทียมกลีบประมาณสองขีดหรือยี่สิบบาทใส่ลงไปนะครับ กระเทียมสดๆเป็นกระเทียมกลีบนะครับ กระเทียมไทยได้ยิ่งดี ใส่พริกเผาสามช้อน หอมอร่อย มันจะออกแนวรสต้มยำนิดๆนะครับ รับประกันว่าหอมมาก อร่อยสุดๆ ประมาณสามช้อนนะครับ ปิดฝาหม้อก๋วยเตี๋ยวทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาที รอให้ทุกอย่างสุก